อ่ะสวัสดีครับธนัญชัยครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างน้องชาย
คือครับแบบ พยายามออกอาวุธแล้วตัวเองคิดได้แต่ออกไม่ได้ครับ
คิดได้ทำไม่ได้นะ
ครับ
คือเราหยุดนานเนี่ยมีผลเลยใช่ไหม
มีผลครับเช้าแบบ ยกหนึ่งยกสองก็เก่งใส่เต็มๆเลยครับ
ครับ อ่า
พอยกสามเบียดไปเบียดมา
ครับ
เราจะออกเราก็หยุดเราออกปุ๊บมันก็ติดขัด
ยกล่าสุดเนี่ยเดือนไหนนะจำได้ไหม
ชกล่าสุดต่อยกับพี่แสงมณีตั้งแต่กุมภาครับ
กุมภานู่นเลย ใช่ไหมแล้วเวทเนี่ยเวท144เนี่ยมันน้อยไปไหมมันลดเยอะไหม
ก็ลดสมควรอยู่ครับ
กิโลนะครับ
ลด6-7 โลครับ
7 โล ไฟต์ต่อไปเนี่ยต้องเวทไหนดี
ก็ประมาณเนี้ยครับแต่ว่าไฟต์นี้ยังอืดครับ
หยุดนานเลยนะ
ครับตัวเองต่อยไม่ออก แล้วอีกอย่างทำ เบียดเบียดปุ๊บ
ครับ
ขาเขาปุ่มเขาเลยครับเราเป็นต่อ
อ๋อ คือคิดได้ทำไม่ได้
ใช่ครับ
ร่างกายยังไม่เข้าที่นะ
ใช่ครับแบบ เรา แบบพยายามจะเบียดเบียดเขาแล้วเราก็
อ่า
เหมือนเราอืดเองครับ
ครับ แล้วพี่ชูเจริญเขาเป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้ก็ต่อยดีอยู่ครับพี่เขาต่อยดี
อ่า ครับ แล้วยังไงไฟต์ต่อไปต้องทำฟอร์มก่อนนะ
ครับผม
ไม่ว่ากันอีกที
เสียดายครับเสียดาย
แล้วไฟต์หน้าอยากจะแก้มือกับเจริญไหมคะ
ก็อยากครับเดี๋ยวทำร่างกายสักพักครับ ยังอืดๆอยู่
ทำร่างกายก่อน
น้ำหนักพิกัดนี้ไหมคะ
ครับประมาณนี้ครับ ครับขอบคุณครับยกสี่ พอเราเบียดเบียดเข่ากันไปแล้ว เราตีไม่ได้เราตี
เราตีไม่ได้แทงไม่ได้
ครับเราแทงไม่ได้เราเกร็งตัวเองเกินไปปุ๊บ แล้วก็เลยแบบ ทำให้เราช้าไปเขาเลยตีเอาตีเอา
เป็นผลจากการที่เราหยุดนานไปไหม
ก็เป็นอยู่ครับ
คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นคิดว่าไฟหน้านี่จะน้ำหนักสักเท่าไหร่ดี
ก็ประมาณนี้ครับแต่ ไฟต์นี้น่าจะขยับไม่ออก
มันอืดมากเลยนะ
ใช่ครับพี่
มันแทงได้ไม่นานไหม
ครับเก่งเก่ง
แทง
คือยกแรกเราเตะก้านคอเมาเลยนะใช่ไหมรู้สึกไหม
<laughs> ครับ ครับ รู้สึกครับ เก่งครับ
รู้ตัวเลย
ใช่ไหมพี่
ถ้ารู้ทันกว่านี้หน่อยนะถ้าไปซับ
เออ
ครับ
เมาเลยอ่ะ
ครับ พยายามแล้วครับ เราก็เสริมมาทุกอย่างอาวุธก็พยายามจะให้มันหนักขึ้นเตะหนักขึ้นต่อยหนักขึ้นแต่เราเก่งครับเก่งมาก
พูดอะไรกับแฟนคลับไหม
ก็ขอโทษทุกคนครับผมพยายามเต็มที่ครับผมไม่อยากแพ้มันครับแต่
ไฟหน้าเอาใหม่นะ
ครับผม
ครับผม
ขอโทษครับ